อะไรอะไรฟาดอะใบกระถินป่ะ
น่าจะเป็นผัก เออ
กระถินป่ะวะ
ใช้ไอ้นั่นปะอยากใยเออ
อะไรนะปัดยักไย่อยู่ <laughs> อย่ามายุ่ง
เออ
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
เอามาวงเออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOOM Official เออวันนี้อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมโอ๊ตคณิตครับ
MOOM Official เมจิค่ะ ต้องมีชื่อจริงด้วยเหรอ
นี่
โอ้โห เอ
<laughs> นะพวกเราวันนี้ก็แบบมาเขาเรียกว่า
อ
reaction แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าคลิปน้องก็อยู่ในกระแสตอนนี้
ใช่ค่ะ
น้องๆอะไรนะ
เด็กเซาะกล่าว
เออมีสมาชิกประมาณกี่คนนะพี่
สี่ ไม่รู้อ่ะ <laughs> เออ
<laughs> แต่ไม่ต้อง <laughs> เออคือน้องที่แบบมา cover อ่ะสี่คนแล้วก็มีน้องต่อก็คืออยู่เบื้องหลัง
สี่คนเออ ใช่
คอยถ่ายทำตัดต่ออะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นเด็กที่มีความสามารถมาก
ใช่ค่ะเก่งมาก สุดๆ ค่ะใครที่ตามเด็กซอกกาวอยู่ก็คือน่าจะนั่นแหละเห็นผลงานใช่อยู่แล้ว
แล้วยังเป็น น่าจะรู้เออเพราะว่าน้องแบบในโลกโซเชียล Instagram YouTube Facebook โอ้โห
Facebook ค่ะ
มหาศาล
ใช่
นะ คนติดตาม
แล้วก็คือว่าน้องเขาน่าจะปล่อย เอ็ม วี ทำ เอ็ม วี ตัวเนี้ยมาสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งมาปล่อยเมื่อวาน
อืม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 
เพราะว่าเมื่อวาน
อ่า
ครบรอบ ห้า ปีของวง ใช่
BLACKPINK เออ เมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่แปดแปด วันที่
<laughs>
แปด สิงหาค่ะ
อ่าเออ
ใช่เป็นครบรอบ ห้า ปีของวง BLACKPINK นะคะ
แป๊บๆก็คือแบบห้าปีแล้วเนาะเหมือนแบบ
ห้าปีแล้วใช่
BLACKPINK เพิ่งเดบิวต์อะ
อืม ใช่ คือเหมือนน้องไปเมืองนอกเยอะกว่าอยู่เกาหลีอะไรหรือเปล่าเออ
เอออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็นานๆได้ฟังแบบเพลง
ก็เลย ได้ฟัง
comeback อะไรของเขา
ใช่
เอออ่ะ
แต่เหมือนเร็วๆนี้เขาจะมี BLACKPINK The Movie ใช่ไหม
on air แล้วแต่ไทยยังไม่เข้าครับผม
อ๋อไทยยังไม่เข้า
ซึ่งไม่รู้ว่าไทยจะได้ดูหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิก็โควิดไงสถานการณ์โควิด
อ้าว อ๋ อ
อ่ะแล้วอีกอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกว่าเดือนสิงหาก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะปล่อยโซโล่ลิซ่า
เหรอ ไอ้ยะ
เอ้ย
ก็ชาวไทยต้องรอเพราะว่าเราต้อง
<laughs> สนับสนุนเออ support น้องอะไรอย่างนี้นะ
นะ สนับสนุนน้องใช่ ถูกต้อง
อ่ะ วันนี้
เหมือนวันนี้พูดลิ้นพันกันไงไม่รู้
เหรอ <laughs> ช่างมัน
<laughs> เออ
เออ อ่ะ
อะไร โอเคเรามาดู
ครับ
เอ็ม วี กันดีกว่าค่ะ
ใช่ มา reaction กันเลยดีกว่ากับ
ใช่
เอ็ม วี นี้ฮะ Love Sick by เด็กๆซอกกราว
แล้วค่ะ
อืม เปิดมาน้องนั่งอยู่บนรถ รถเข็นนะ
เออ
เออ
<laughs>
มีหมาเห็นไหม
อ่ะเห็นแล้ว
น้องหมา
น้องขอเข้าฉากหน่อย
เฮ้ย เป๊ะทุกท่าเหมือนเดิม
ใช่
อะไรอะไรฟาดอะ
น่าจะเป็นผัก
ใบกระถินป่ะ กระถินป่ะวะ
เออ
<laughs> นี่
เนี่ยจากตึกสูงๆก็เป็นต้นกล้วย
เออ
ได้
ชอบความซบผู้ชาย เออ inner ได้เว้ย ดอกดาวเรืองก็มา แทนดอกอะไรนะ นี่อันนี้ดอกอะไรเนี่ยเออ
เราจะไปรู้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> เออใช้เป็นต้นกระถินแทน
เออ อ๋อชอบความแบบสะบิดสะบัด
กีตาร์ก็คือใช้เป็นแบบกีแบบไม้กวาด
ไม้กวาดจาก
นึกถึงตอนเด็กอ่ะ
ตอนเด็ก
เออ ถ้าเต้น
อ่า
มีความผูกผ้าสามสี
อ่ะ
เดี๋ยวน้องยืนบนโอ่ง <laughs> ชอบ
ชอบใส่ทุกสถานที่ให้เป็นประโยชน์เออ
มีความลงทุนนะเว้ย ชอบความแบบผ้าสามสีผูกที่คออ่ะ
อืม
เออ
อืมชอบ inner แบบมัน
อื
ได้หมด
ม อือหือมีความทุกข์จริงใช้จอบ
เอาละอันนี้เลยจอบจ้ะจอบ
จอบก็มาไอ้ที่สอยคลาดโอ้ยมาหมด
อืม ชอบแอคเขาเรียกอะไร acting หรอแบบมันเป๊ะมากเลยอะ
ใช่ เดี๋ยว คือเมื่อกี้ฉันกำลัง
ใช้ไอ้นั่นปะอยากได้เออ
อะไรนะปัดอยากแย่อยู่ <laughs> อย่ามายุ่ง
เออ
เออเออ
อ๋อ
อื้อหือ
วิ่งวิ่งเข้าลูกวิ่ง
ขนาดท่าเต้นยังไปเอ้ยท่าวิ่งอ่ะท่าวิ่งอ่ะ
เออ เขาดูยังไงเนาะให้แบบ เป๊ะสุด เสื้อสีเสื้อสีเขียวลิซ่าก็เป็นเสื้อนี่นะเสื้อเนตรนารี
เออเออเออมีความ เออ มีความโปรยโปรยใบไม้เมื่อกี้
อ่า
น่ารัก
ถังป๊อปคอร์นก็เป็นไอ้นี่ไงซึ้งข้าวเหนียว
เออ
อันนี้คืออะไรลูกมะนาวหรือว่าลูกอะไรมะม่วง
อืม นี่สัตว์โอ้โหลงทุนครับผม
ฐานแน่
มีความเปื้อนสีเหมือนกันเปื้อนอะไรอ่ะ
ๆพี่ว่าฐานอะ น่ารัก
ฝนตกเล่นกับฝนเข้ามา
ไม่เดี๋ยวมันจะมีฉากที่สาด <laughs> เห็นปะ สาดเอาเว้ย
เออมีความเข็นรถอ่ะ
อืม
แต่คือน้องแม่ง เขาเรียกอะไรวะท่าเต้นเป๊ะมากอ่ะ
อืม ใช่ น่ารักว่ะ
เออ อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ท่าเต้นด้วยนะแบบ
ชุดนงชุดหนัง
อารมณ์อ่ะเออ
inner มันได้
ใช่ โอ
จบ ตบมือครับ
้
เก่งมากเก่งมากจริงๆ
เด็กให้น้องต่อด้วย เอารางวัลไป
<laughs> เป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิม
สุดยอด
นะครับผมอ่ะนี่ก็
อืม
เป็น เอ็ม วี Love Sick by น้องๆเด็กซอกรา
เด็กซอกกราว
อืมรู้สึกไงบ้างพี่
เด็กไทย
ขนลุกอุ้ยเชี่ยขนลุกจริงด้วยคุณผู้ชม
ไม่จริงๆคนรู้ตั้งแต่ เอ็ม วี แรกน้องแล้วนะคือแล้วเด็กตัวเล็กๆที่เขาใช้ inner ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
โอ้โหมันเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือท่าเต้นน้องก็แกะ
เออ แล้วตอน ใช่
แบบเออว่ะ
ที่เต้นไม่ได้ไม่สามารถเป็นคนที่แบบ
We are the love sick คือแบบไอ้
แขนกับขาไม่สามารถไปด้วยกันโหรู้สึก
เออ
เด็กสมัยนี้เก่งมาก
ต้องใช้เวลาเอาจริง
ใช่
เนาะ
แล้วก็แบบเขาเริ่มเป็นสาวกันแล้วเนาะเออ
เออโตขึ้นแล้วโตขึ้นแล้วเพราะ
นะ เออ
น้องๆก็โตพร้อมๆกับเด็กแบ็คพิงค์
ใช่ใช่
BLACKPINK นี่แหละ <laughs> ดูแล้วว่า
เออเออเออห้าปีประมาณห้าปี ใช่
นะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามา recap กันอีกสักรอบดีกว่าทุกคนก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันใครเห็นอะไรทันตรงไหนแบบอยากคอมเมนต์ก็ได้นะ
ได้ ใช่ เออบอกกันได้นะ บางทีก็มองไม่ทันเพราะว่ามองแบบว่าสองจอ
เออ ใช่ เออ
เทียบกันเทียบกัน
นะฮะ อืมเทียบกัน
อืม
มาเรามา recap กันเลยนะครับไปฉากแรก
อืม
BLACKPINK จะนั่งบนรถ
บนรถบนรถเปิดประทุน
เออแต่น้องๆเป็นรถเข็นไงนี่มีความน้องหมาเมื่อกี้
เราก็เปิดประทุนเหมือนกันเราก็เปิดประทุน เออ
เออน้องหมา
อันนี้ไงเออ
นี่เห็นไหมน้องหมาอยากเข้าเฟรมเงี้ยเออเออมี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 ทะเลาะกับแฟนผู้ชาย
เออ ความแบบสะบัดความอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
อือหืออือหือ นี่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 
กระถินปะผักอะไร
ผักบุ้งป่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่ว่า
ช็อตเนี้ยผักบุ้งป่ะ
เดี๋ยวนะ ผักแหละผักพื้นบ้าน
ชอบความซบผู้ชายเออ inner แบบเงยหน้ามองอ่ะ
เราจะต้องไปตามหาน้องผู้ชายคนนี้ไหมว่าเหมือนที่ตามหาเออเหมือนที่ตามหาพระเอก
<laughs> เขาคือใคร
เอ็ม วี ของแบ็คพิง
อืม ช็อตนี้ก็ใช้เป็นแบบเออโลไซแทนนาฬิกาทราย
ชอบ
เออ
ชอบน้องคนนี้น้องความใช่ไหม
คือ ผู้ชายนั่งเล่นกีตาร์ครับส่วน
อืม
<laughs> ใช้ไม้กวาด
ไม้กวาด
นึกถึงตอนเด็กอ่ะ
เคยสิเคยสิเออเคยสิ
<laughs>
แต่ไอฉากฟาดเนี่ยอันเนี้ยพี่เคยใช้ <laughs> ฟาดไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ย
นี่หัวหลุดเลยนะ
ไอ้
ไม่กวาดหลุดหัวหลุดอ่ะเออนี่ขอดูชุดหน่อยน้องที่เป็นโลเซ่อ่ะโอเคเหมือน
เออ อ่า อ่า
นี่ก็ผ้าคลามเหมือนเหมือนพี่จีซู
อ่า อ่าอ่า
แล้วน้องที่เป็นลิซ่าก็เหมือนมีความแบบใส่ตรงขาอะไรนะเห็นไหมเข็มขัดเขาเป็นแบบผ้าไหมอะไรเงี้ยเออแล้วก็น้องที่เป็นเอ่อเจนนี่อ่ะทุกคนก็จะเป็นแบบใส่สร้อยคอใช่ไหมเขาใส่ผ้าสามสีแทนอ่ะ
อือฮะ อ่าเลย อ่าฮะ เออ
นึกออกปะเออไปไปต่อ
เอาน่ะ คือให้เดาว่าตรงนั้นมันเป็นลานจอดรถปะแล้วอันนั้นน่ะเขาอยู่ในลานในในที่จอดรถแบบบ้านเขาปะเออ
ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้น
เนี่ยอย่างเงี้ยแบบเออภาพมุมกว้างเนาะมันน่าจะเป็นคือลานจอดรถเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ ชอบใช้จอบคลาดมาแทนค้อนเนี่ย
จอบ อืม
เฟอร์บี้ก็ใช้อะไรแทนอ่ะไม้ม็อบเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
มันเล็กเกินไปอ่ะ
เอาใบตองมาทำเป็นคล้ายๆพู่ป่ะวะ
อืมอันนี้ปาดอยากใยก่อนทำความสะอาดบ้านก่อน
เออทำความสะอาดบ้านอยู่อย่ามายุ่ง <laughs> ก็เลยทะเลาะกันเลย
เออทะเลาะกัน
<laughs>
วิ่งวิ่งลูกวิ่ง น่ารักว่ะแต่อันนี้ชุดเหมือนมาก
เหมือนมาก
เออ เนี่ยมันต้องเป็นลานจอดรถของเออและอะไรเขาก็ใช้เออ
ใช่ใช่ที่ข้างบ้านอ่ะ มีความโปรยโปรยใบไม้อะโปรยใบไม้
ไอ้
<laughs> โปรยใบไม้ ไอเออที่นึ่งข้าวเหนียวจริงด้วย
อืม
ถือหอมอ่ะหอมแดงอ่ะ
หอมหอม
เออ
นี่มันยิงอะไรวะ
ยิงฝรั่งครับผม
ฝรั่งเหรอ
เออ ตอนแรกเราก็มองที่ไอ
พี่นึกว่ามะนาว
แอปเปิลเปล่าวะ แต่จริงๆเป็นฝรั่ง
เอาแอปเปิลมาก็ลงทุนไปนิดเออ
<laughs> ยิงปึ้ง
เออ
ต่อ คือสาวๆจะถือแบบบีบีกันเพนบอลอะไรเงี้ยเพนกันอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ถ่านชัวร์
เอออยากรู้อะ
ถ่านชัวร์
ลงทุนมากเลยนะ
เออ
มีเปื้อนมัสคาร่าอะไรเงี้ย เออ
ชอบ ชอบเบื้องหลังมาก น่ารักว่ะจริงๆเหมือนยิ่งโตก็ยิ่งแบบน่ารักว่ะ
เออ ถ้าเป็น ใช่
เด็กๆอ่ะ
เออ
นาย
อื้อหือเป๊ะว่ะ
อืม
ชุดเขาก็พัฒนาขึ้นนะน้องๆเด็กซอกราวแบบ
ใช่
ด้วยความโตขึ้นน่ะก็เลยมีเสื้อผ้าอะไรที่แบบ
โตขึ้นอืม
แนวๆที่แบบ
โตขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้มีอ่าเป็นไงเป็นไง
โตขึ้นใช่ อ่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะครับผม
อย่าลืมไปตามดูน้องๆด้วย
ใช่ใช่ใช่ดูกันได้นะครับผมทางช่องเด็กเซาะกราวก็ถือว่าชอบชอบชอบ
ใช่ เด็กเซาะกราว ใช่จริงๆก็ดูของน้องเขาทุกอันแหละจริงๆพี่ก็ดูใช่อืม
ก็อยาก support ใช่ไหมอืมเราก็ติดตาม
ใช่
ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี เหมือนกัน
แล้วตอนนี้ก็คือต้องรอ BLACKPINK ออกอีกเพลงหนึ่งอะน้องเขาถึงจะมา cover ได้
<laughs> ใช่เออ
เออ
ก็ต้องรอดูนะอ่ะ
ผลงานน้องเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรพรีเมียมแต่ว่านานๆมาทีอ่ะ
ใช่ น้องไม่ได้ปล่อยแบบรวดเร็วนะน้องแบบตั้งใจในการทำงานมาก
ใช่ รวดเร็ว คิดว่าอันนี้น่าจะทำน่าจะทำนานอยู่เหมือนกันเนาะแต่น่าจะตั้งใจปล่อยอย่างที่บอกว่าเออนั่นแหละเมื่อวานมันเป็นวันครบรอบของวง
อืม ผมว่าไม่ง่ายนะ อืม
BLACKPINK พอดีค่ะห้าปี
อืม นะ เออนะ วันนี้ใครก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาในช่อง
อืม
MOOM Official
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ก็คือเราก็หายไปสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
เออ
เออ
นะ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเรื่อยๆ
นะ
และการทางช่องเราก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ อ่ะ
ผมจะได้ไม่พลาดเอ่อ
ค่ะ
YouTube ช่องของเรา
ช่องเหรอใช่แล้วก็คืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีกก็แนะนำกันมาได้นะคะ
นะ ใช่ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอ่ะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วย
ไปแล้ว ไปแล้ว
<laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปต่อๆไปนะจ๊ะ
ค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีครับ